ผม Nost-Society นะครับ สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะ สวัสดี สวัสดีนะ สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวแก้ไมค์นะ แก้เสียงไมค์ AverMedia นะครับ พอดีวันนั้นเนี่ยเอาไมค์ไว้ไกลจนเกินไปเนี่ยวันที่แกะกล่องนะฮะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยน วันนี้ก็เลยแก้ไขใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้เสียชื่อเสียงของ ตัวสินค้าเองนะฮะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องสมกับราคาที่เขาให้มาสมกับ วัสดุที่เขาให้มานะเสียง พอดีวันนั้นผมเอาไมค์ไว้ไกลจนเกินไปก็เลยทำให้เสียงไมค์เนี่ย มันดู เสียงมันจะทุ้มไป นิดนึง มันก็เลยดู ไม่ดี วันนี้ผมก็เลยมาทำใหม่ ขออนุญาตฮะ ขอดื่มน้ำแป๊บ ก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะไมค์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ข้อมูลนะครับผม ก็มาหาข้อมูลกันว่า ไมค์ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้ง driver นะครับ สามารถเสียบและใช้ได้เลยนะครับผม เป็นแบบ plug and play เนาะ อุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้ นี่เลยฮะ ครบนะครับ ฐานนี่หนักนะครับ ไม่ได้เบาๆนะฮะ รับรองว่า ไม่มี ป้องกันได้ดีอย่างดีแน่นอนนะครับ ฐาน ตัวนี้ก็ขันนะครับ ตามรูปเลย นี่ก็สาย ต่อไมค์แล้วก็พอร์ต USB นะครับอันนี้ก็ตัว ล็อกนะฮะ ตัวนี้ตัวล็อก พอดีผมจะซื้อสายไมค์ไอ เขาเรียกว่าอะไร ตัวล็อกซื้อขาตั้งมาก็ล็อกไม่ได้ เล็กกว่าอีก โอ้ my god หาอะไรเนาะ เมื่อกี้ยังแนะนำกันอยู่เลย เนี่ยนะลักษณะการต่อนะครับ อันนี้เป็น plug and play เนาะติดตั้งง่ายสุดๆนะเชื่อมต่อ นะครับ ได้ทั้ง PC และทั้ง Mac นะฮะ ไมค์ตัวนี้ใครที่ต้องการหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ อันนี้ก็เป็นบันทึกทิศทางแบบรูปหัวใจเนาะอันนี้เขาบอก แบบเข้าใจง่ายก็คือครึ่งนึงครึ่งของไมค์นะครับ อันนี้ปุ่มตัวเนี้ย ตอนที่ผมแกะกล่องไปเนี่ย ต้องขออภัยด้วยความผิดพลาดที่ศึกษาไม่ดีนะฮะ วันนี้จริงๆปุ่มเนี้ย ถ้าไม่ได้ใส่หูฟังด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็ปิดไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะมิวนะครับปิดเสียงไมค์ตัวนี้เราแค่กดตัวนี้ลงไปก็จะทำให้ เวลาเราพูดไปเนี่ยเสียงไมค์ไม่ติดละ คือปิดเสียงไมค์พูดง่ายๆเลยถ้าเรากดลง ตัวนี้พอร์ต 3.5 เนี่ยเอาไว้ live stream บนเวลาเรา stream แล้วก็ให้มันออกจอใช่ไหมฮะ ก็เสียบสายตัวนี้เข้าเครื่องเราได้เลยนะครับเข้าคอมเข้าอะไรเราได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้ปรับเสียงนะครับ แค่นั้นเอง วันนี้เปิดกล่องไปนี่ผมโอ้ต้องขออภัยจริงๆนะแกะกล่องไป แนะนำผิดๆแล้วก็ทำให้เสียงไมค์เนี่ย ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เสียงออกจะเบสหนักไปหน่อยเพราะว่าเอาไมค์ไว้ไกลจนเกินไป ผมว่านะความรู้สึกคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ วันนี้ก็เลยมา test ใหม่ test เสียงไมค์ใหม่ว่า มันจะดีไหมนะครับ นี่ฮะเสียงไมค์ นี่เขาถ่ายมาให้แบบเห็นชัดๆนะฮะไมค์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะไม่มีอะไรละพอประกอบเสร็จจะได้ลักษณะนี้ก็ต่อสายเข้าคอมใช้ได้เลย จบ ก็ราคาตัวนี้น่าจะเป็นร้านเดียวกับผมที่ซื้อมานะ 2,990 บาทนะครับ รับประกัน1 ปีนะฮะตัวนี้ ของแท้แน่นอนนะตัวนี้ แต่ถ้าใครอยากได้2 ปีก็น่าจะเป็นนี่ฮะ2 ปี รับประกัน2 ปีราคา 3,490 บาทนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าร้านอื่นจะเป็นเหมือนร้านนี้ไหมนะฮะผมซื้อจาก Lazada นะบอกไว้ก่อนแต่ผมไม่ขอบอกร้านฮะหาง่ายครับ พิมพ์ไปก็เจอเลย เยอะ จากการที่ผม live stream เมื่อ ไม่กี่วันมาเนี่ยเมื่อวานไม่กี่วันเนี่ยนะเสียง ดี ผมเลยต้องมา ทำการแก้ไขเสียงใหม่ เพราะวันที่เปิดกล่องแกะกล่องเนี่ยผม เสียงไม่ดี ผมเสียงไม่ดีทำให้เสียงไมค์ดูแย่ไปเลย แต่จริงๆวันนี้ ก็เลยมาต้องมาแก้ไขว่าไมค์ตัวนี้เสียงดีนะครับ ใครที่หาอยู่นะฮะราคา 3,000 บาทถึง 3,490 บาทเนี่ย น่าสนใจน่าลองน่าใช้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็คุณภาพสินค้ารับประกันได้นะฮะ แล้วก็ฝาก ติดตามด้วยนะฮะ ผม Nost-Society ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจนะคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะฮะ เพื่อจะได้พัฒนาฝีมือเพื่อจะได้ฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆว่าต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงอะไรกันบ้างนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะฮะ คอมเมนต์นะแต่อย่าด่าแรงนะครับ <laughs> คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์มาคอมเมนต์กันเข้ามาเพื่อปรับปรุงเพื่อให้ คลิปต่อๆไปเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นไปนะฮะว่าต้องทำยังไงต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเอ้ยเดี๋ยว test ไมค์ test เสียงไมค์ให้ อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะ ด้านหน้า อันนี้จากด้านข้างนะครับด้านข้าง อันนี้เสียงจากด้านข้างนะครับ สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะ จากด้านข้างนะครับเสียงเป็นไงบ้างลองฟังดูนะครับ อันนี้เสียงจากด้านหลังนะครับ เสียงจากด้านหลังนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ไมค์ผมจะติด pop filter แบบนี้นะฮะ ก็ ติดไว้นิดนึงก็ยังดีนะดีกว่าไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็ป้องกันแสงสีฟ้าตัวนี้โหแสงแจ่มมาก แสบตาเลยล่ะ อันนี้ก็คือเสียงจากด้านหน้าเนาะเสียงจากด้านหน้า สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผม เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจาก AverMedia AM310 นะครับ USB Microphone นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนจากกันครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะผม Nost-Society นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ